ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ใน DODOGAMER TV นะ วันนี้ก็จะมาสอนสร้าง อะไรวะ รั้วไฟฟ้านะ อันดับแรกก็ขุดไป3บล็อกนะ แล้วก็ขุดไปอีก3ยาว4นะ แล้วกว้าง2ก็ แป๊บนึงนะใช้เวลาแป๊บนึง โอเคเสร็จพอเสร็จแล้วก็ ลงข้างล่างแล้วขุดไปประมาณบล็อก นึงนะ หมดเลยแล้วก็วางน้ำใส่ไป แค่นี้แหละแล้วก็ วางเรือลงไป2อันนะ แล้วก็ใส่ซอมบี้ไป4ตัว ให้มันอยู่ในเรือถ้ามันอยู่ในเรือมันจะไม่นี่โดนแดดเผานะ โอเค ไฟฟ้าก็นี่ มันทำจากซอมบี้ แล้ววางบล็อกดินไปเลยนะ กบไปเลย เฮ้ย ผิด แล้ววางไว้บล็อกเหล็ก2บล็อก2ข้างเลย แล้วกบดิน ก็วางรั้วไฟฟ้านะฮะ วางให้เต็มเลย
สามชาดีเจ
โอเคแค่นี้แหละรั้วเหล็กนะ เดี๋ยวปรับโหมดมีชีวิตให้ดูนะ รอสักครู่นะครับ เครื่องผมอาจจะช้านิดนึง ปรับโหมด เร็วๆดี รอสักครู่นะ เครื่องผมช้า โอเค หาละ ถ้าผมเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะ ไฟฟ้า จะช็อต โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนกันด้วยนะครับ แค่นี้ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบายสัตว์กดดิกด ออกออกออกโอเคบ๊ายบาย